Hi สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่อง Aiizip นะคะ ก็วันนี้รู้สึกอยากถ่ายคลิป ก็เลย ยกกล้องขึ้นมาถ่ายเลย ก็ในรอบ 3 ปีที่ลงอะไรไปก็ไม่รู้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ปัด เพื่อคิ้วมีสีอยู่แล้ว
คือขี่มาท็อปกับชีเพราะว่าอยากให้น้ำมันลดเฉยๆ ตอนนี้6:30กลับแล้ว มาเดินเล่นๆ ไม่ได้ซื้ออะไร แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่า จะกินข้าวกับอะไรดี สาวฟีโน่นะจ๊ะ จะบอก เราจะไปกินแรปสลัดร้านนี้กัน เดี๋ยวตอนนี้มาเอาผ้าที่ฝากอบไว้ตั้งแต่แบบตอนเที่ยง เพิ่งมาเอาตอนนี้กี่โมง ทุ่มยัง ทุ่มครึ่ง ทุ่มหนึ่ง ได้มาละ อ๋อแล้วคือ สภาพมาก โอเค แต่ว่า ต้องกลับให้ได้นะคะ เพราะว่าตอนเอามาซักอะ พี่มาช่วยแบก ตอนกลับเราต้อง กลับคนเดียวให้ได้ ไป สภาพผมคือ ไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวค่อยอาบน้ำแล้วกัน คือพรุ่งนี้ขึ้นรถ4 โมงเย็นใช่ไหม คือต้องนั่ง16 ชั่วโมง ใช่16 ชั่วโมง ถึงบ้านประมาณ7 โมง8 โมงนั่นแหละ ไม่เกินนี้ คือ16 ชั่วโมง คืนนี้ก็เลยจะ เล่นเกม เล่นทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ มาเล่น PB ก่อน ก็คือ อยากไปง่วงบนรถอะเพราะว่าอยู่บนรถมันแบบ พอเราเล่นโทรศัพท์หรือว่าเราดูอะไรอะแบบ ไม่ได้จริงๆ เมารถจะอ้วก เดี๋ยวมารีวิว แรปสลัด ชิ้นเท่านี้ เราสั่งเป็น แรปสลัด ปลาทอด ถ้าใส่จานแล้วขี้เกียจล้างจาน เพราะว่าเป็นคนไม่ชอบล้างจานนะคะ งานบ้านที่ไม่ชอบที่สุดคือล้างจาน จริงๆ ไม่ชอบทำอะไรสักอย่าง ว้าว แป้งอร่อย แป้งอร่อย ASMR กูดมากกูดมาก